พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรม1ทิโมธีบทที่5ข้อที่24ถึง25บันทึกว่า การทำบาปของบางคนก็ปรากฏชัด ส่งเขาตรงไปสู่การพิพากษา แต่การทำบาปของผู้อื่นปรากฏภายหลัง ส่วนการกระทำดีนั้นก็ปรากฏชัดเช่นเดียวกัน และถึงแม้ว่าจะไม่ปรากฏชัด แต่ก็จะถูกปิดบังไว้ไม่ได้ ข้อคิดจากพระวจนะ ทั้งความบาปและความดีมีวันที่ปรากฏ 1. การกระทำของมนุษย์ไม่ว่าจะร้ายหรือดีย่อมมีวันปรากฏ และแต่ละคนจะต้องรับผลของมัน 2. มนุษย์หลอกกันได้แต่หลอกพระเจ้าไม่ได้ 3. จงกลัวที่จะกระทำบาป เพราะความบาปนำถึงความตาย บางบาปทำแล้วตายทันที บางบาปทำแล้วค่อยๆตายอย่างช้าๆ ไม่เห็นทันทีแต่ทรมาน 4. จงรักที่จะทำดีแม้ไม่มีใครเห็น แต่ก็เป็นสุข ความดีแม้ไม่ปรากฏต่อมนุษย์ แต่ก็ไม่สามารถปิดบังพระเจ้าได้ คนทำดีถึงอย่างไรย่อมได้ดี คนทำบาปชั่วผลนั้นย่อมติดตามเขาเช่นกัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ